พลังของผู้หญิงยุคใหม่ สร้างแรงบันดาลใจ และผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมนั่นเองครับ เราจะมาเริ่มต้นนะครับกับท่านแรกที่ผ่านเข้าสู่ ห้า ท่านสุดท้ายนะครับ เป็นคนนำเสนอโครงการโดยทุกท่านจะมีเวลาคนละ สอง นาที และผมขอเชิญ เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งสอง พีระชาดาขุนลักษณ์
ค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเพียงลำพัง เผชิญเผชิญปัญหาแต่เพียงลำพัง ไม่มีใครดูแลยามเจ็บป่วย คุณคิดว่าคุณจะอยู่ได้ไหมคะ ในประเทศไทยของเรานะคะ มีคนเร่ร่อนถึง สามพัน คน และ หนึ่งพันสองร้อย คนอยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือผู้หญิงค่ะ พลอยจึงอยากคิดสร้างสรรค์โครงการที่ชื่อว่าเห็นเธอไหม เพื่อแก้ไขปัญหาผู้หญิงเร่ร่อน ผู้หญิงไร้บ้าน และผู้หญิงสูงอายุที่ถูกทอดทิ้งค่ะ โดยใช้ สาม นโยบายหลักนะคะ คือ หนึ่ง สร้างความตระหนักรู้ ดูกลุ่มเป้าหมาย และกำหนดนโยบายอย่างชัดเจนค่ะ การสร้างความตระหนักรู้นะคะ พลอยจะสร้างความตระหนักให้ทุกคนรับรู้ค่ะว่าปัญหานี้มันมีอยู่จริง และดูกลุ่มเป้าหมายคือการลงไปสำรวจค่ะ ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราหรือผู้หญิงพวกนี้ เขาต้องการความช่วยเหลืออย่างไร และ สาม ค่ะ คือการกำหนดนโยบายอย่างชัดเจน เพื่อให้ปัญหาเหล่านี้ได้รับการแก้ไขได้อย่างถูกต้องค่ะ เช่นการอบรมสร้างอาชีพ
ขอบคุณด้วยนะครับ นี่คือโครงการของเธอครับกับ เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งสอง ครับ พีระชดาขุนลักษณ์ครับ และขอเชิญท่านต่อมาครับ เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งแปด มาริสา กิ่นพงษา
สวัสดีค่ะ เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งแปด ฝนมริสากิ่นพงษาค่ะ วันนี้นะคะ ฝนขอพูดในนามผู้หญิงนะคะ ที่ได้รับฟังเรื่องราวของผู้หญิงอีกหลายๆคนนะคะ ที่ต้องเจอปัญหานะคะ ผิดหวังในความรัก โดนหักหลัง รวมไปถึงนะคะ บางคนกลายเป็นมือที่สามโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และส่วนใหญ่ค่ะ บางคนไม่กล้าพูด ไม่กล้าร้อง เพราะกลัวถูกสังคมตัดสินค่ะ และนี่คือที่มาของโครงการ She Move On ลุกขึ้นให้สวยกว่าเดิมค่ะ โดยฝนจะใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียของฝนนะคะ ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สาม ล้านคนค่ะ เพื่อเป็นสื่อกลางนะคะ ในการโปรโมท support และเผยแพร่กิจกรรมนี้ค่ะ หลักๆนะคะ ฝนจะให้คำปรึกษาทั้งเรื่องการความรู้ทางด้านกฎหมายนะคะ การฟ้องร้อง การเอาตัวรอด และการพาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่เลวร้าย โดยที่ไม่ต้องอายใครค่ะ ในวันที่ศีลธรรมกลายเป็นทางเลือก ความรักจึงถูกแทรกซึมด้วยความเห็นแก่ตัว และคำว่ามือที่สามมันไม่มีทางลบออกไปจากใจได้ค่ะ สำหรับฝนนะคะ มงกุฎสามารถเปลี่ยนแปลงผู้หญิงให้เป็นราชินีได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ หัวใจที่สำคัญต่างหากที่จะเปลี่ยนผู้หญิงธรรมดา ให้เป็นผู้หญิงที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับโลกได้ค่ะ สุดท้ายนี้เลยนะคะ ฝนอยากฝากถึงผู้หญิงทุกคนเลยค่ะ สามสิ่งที่ต้องมีนะคะ สติ สตังค์และสมอง สวยสตรองมีสมองหาเงินใช้เองให้ได้ค่ะ
และนี่คือการนำเสนอโครงการของเธอครับ เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งแปด มาริสากินพงษาครับ และขอเชิญท่านต่อมาครับ เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งสาม แพรวนิชเรืองทอง
ค่ะสำหรับการกลับมาครั้งนี้ของแพรวนะคะแพรวไม่ได้ต้องการแค่อยากจะส่งแรงบันดาลใจ แต่แพรวอยากจะช่วยเหลือสังคมให้มากขึ้นค่ะ หลังจากที่แพรวได้ออกไปท่องเที่ยวถ่ายบล็อกตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในกรุงเทพมหานคร ก็ทำให้แพรวได้เห็นของดีของอร่อยมากมายค่ะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ที่ของดีเหล่านั้นบางครั้งก็ถูกมองเห็นในพื้นที่วงแคบ และถ้าสังเกตให้ดีๆนะคะ ผู้หญิงก็มักจะอยู่เบื้องหลังของสิ่งดีๆเหล่านั้น แล้วมันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าหากว่าเราจะช่วยกันเพิ่มยอดเพิ่มสินค้า เพิ่มคุณภาพให้กับสินค้าเหล่านั้นได้ Freedom of Choice ค่ะ พลังทางเลือกของผู้หญิงสู่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก พระอยากจะนำประโยชน์และความรู้จากการที่พระได้ทำธุรกิจออนไลน์ของตัวเอง ร่วมกับประสบการณ์ที่พระได้ทำการจำหน่ายสินค้าร่วมกับทางองค์กร เอ็ม จี ไอ มาช่วยกันเปลี่ยนสินค้าที่ไม่เคยถูกค้นพบ ให้กลายเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ Freedom of Choice จะไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงการ แต่มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่จะทำให้ผู้หญิงสามารถสร้างชีวิตและสร้างรายได้ได้จริง ประจวบกับ The New Era of เอ็ม ยู ที ค่ะ ร่วมกับองค์กร Miss Universe ที่คอยส่งเสริม Empowering Women อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผู้หญิงในชุมชนจะไม่โดนถูกมองข้ามอีกต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือการนำเสนอโครงการของเธอครับกับ เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งสาม แพรวนิชเรืองทอง และขอเชิญท่านต่อมาครับ เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งเจ็ด มาริสาประดิษฐ์สาร
สวัสดีค่ะ โครงการที่มาวิวกำลังจะทำตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเขียน proposal นะคะ เป็นโครงการเชิงวัฒนธรรม ร่วมกับการพัฒนาสุขภาพจิตค่ะ โดยมาวิวเลือกเออผู้ป่วยนะคะ เป็นเยาวชนค่ะ ซึ่งมาวิวต้องการที่จะนำดนตรีไทยค่ะ สู่เยาวชนที่ป่วยเป็นโรคจิตเวชได้แก่ depression แล้วก็ anxiety disorder ค่ะ ซึ่งเป็นโรคแล้วก็อาการที่มาวิวเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ในปัจจุบันนะคะ ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าในประเทศไทยที่อยู่ในระบบการรักษาเนี่ยมากกว่า สอง ล้านคน และนอกระบบการรักษาอีกเกือบแตะ สิบ ล้านคนค่ะ ซึ่ง คนเหล่านี้เนี่ยไม่ไม่ได้บ้านะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดไปเอง หลักๆเนี่ยเกิดมาจากสารเคมีในสมองที่ทำงานต่ำลงค่ะ อย่างซีโรโทนิน เพราะว่าทำงานต่ำลง แต่สิ่งหนึ่งเลยคือพวกเขาเนี่ยตระหนักได้ว่าพวกเขาเนี่ยก็อยากจะมีชีวิตที่มีความสุขเหมือนกัน สาเหตุที่เมอร์วิลนะคะเลือกดนตรีไทยมาบำบัดพวกเขาเนี่ยเพราะว่าเมอร์วิลเองก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับดนตรีไทยมายาวนานกว่า สิบสอง ปีค่ะ จึงอยากจะชูวัฒนธรรมไทยตรงนี้นะคะ ขึ้นมาให้มีชีวิตชีวา พร้อมกับพวกเขาเหล่านี้อีกครั้ง เชื่อว่าทุกคนก็เคยเป็นหวัดกันใช่ไหมคะ ในโลกนี้เนี่ยมีคนเป็นหวัดมากมายเลยค่ะ แต่มีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่เป็นหวัดทางใจอยู่ เมอร์วิลก็เลยอยากจะมาเป็นหนึ่งใน พื้นที่ปลอดภัยให้กับพวกเขาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับโครงการดีๆนะครับจาก เอ็ม ยู บี เค เค หนึ่งเจ็ด มาริสาประดิษฐานครับและขอเชิญท่านสุดท้ายครับ เอ็ม ยู บี เค เค ศูนย์สาม สิริการวงศา
โครงการของหนูชื่อว่าเพื่อนรักโสเภณีค่ะ เป้าหมายของโครงการก็คืออยากผลักดันให้สิทธิความเท่าเทียมทางอาชีพ การเข้าถึงการรักษาของบุคคลในอาชีพนี้ ให้เท่าเทียมกับ อาชีพอื่นๆค่ะ และแน่แน่นอนว่า อาชีพนี้เป็นอาชีพเก่าแก่ และมีมานานมากและโดนลดทอนคุณค่า และในปัจจุบันในสังคมที่เท่าไม่เท่าเทียม การเข้าถึงโอกาส ภาระทางครอบครัว และอื่นๆอีกมากมาย ที่ทำให้คนคนหนึ่งต้องเลือกอาชีพโสเภณี จากใจเพื่อนรักคนนี้นะคะ ฝ้ายจะสู้เพื่อทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
และทุกท่านครับนี่คือ ห้า คนสุดท้ายครับกับการนำเสนอโครงการครับในการสร้างแรงบันดาลใจและผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมนั่นเองครับเอาละครับทุกท่านครับและระหว่างนี้นะครับที่เราจะมารอผลว่าใครนั้นจะเป็น สาม คนสุดท้ายของ Miss Universe กรุงเทพมหานครกันนั้นครับในช่วงนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับ Special Guest ของเราในค่ำคืนนี้และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเธออีกครั้งครับกับอิงฟ้าวราหะครับ